เช้าวันนี้ผมได้ตอกย้ำกับคณะรัฐมนตรีว่าเราทุกคนต้องช่วยกันเร่งเครื่องตามกลยุทธ์ภาพใหญ่ ที่ผมได้พูดกับพี่น้องประชาชนทุกท่านไปเมื่อสัปดาห์ก่อน ถึงเวลาแล้วที่เราต้องมองไปข้างหน้าและคว้าอนาคตที่ดีให้ได้ อนาคตที่คนไทย จะมีความเจริญรุ่งเรืองได้มากกว่าเดิม และเป็นหนทางเดียวที่เราจะปกป้องตัวเองได้ จากราคาข้าวของที่แพงขึ้น และการ disruption ต่างๆจากต่างประเทศ ที่เข้ามาส่งผลกระทบกับเราทุกปีทุกปี ผมกำลังขับเคลื่อน3เรื่องใหญ่ ที่จะทำให้คนไทยรุ่งเรืองมั่งคั่งขึ้น และตอนนี้เกือบจะเสร็จแล้ว เรื่องแรกโครงสร้างพื้นฐาน ถามว่าจะช่วยให้เรามั่งคั่งขึ้นได้อย่างไร โครงสร้างพื้นฐานต่างๆถนนรางสนามบินท่าเรือ คือหนทางที่ดีที่สุด ที่จะช่วยสร้างโอกาสให้ทุกคน ให้เราซื้อของได้ถูกลง ทำสิ่งต่างๆให้เร็วขึ้น หาลูกค้าได้มากขึ้น หาที่ทางทำมาหากิน หาที่ค้าขายผลผลิตสินค้าและบริการได้มากขึ้น มีนักท่องเที่ยวที่ใช้จ่ายสูงๆเข้ามามากขึ้น นี่เป็นวิธีที่จะเปิดโอกาสให้ทุกคน ช่วยเหลือตัวเองได้มากขึ้น สร้างรายได้ ได้มากขึ้น ที่ผมทำวันนี้คือการขับเคลื่อนโครงการโครงสร้างพื้นฐานที่ใหญ่ที่สุด เท่าที่เคยมีมาในประเทศไทย ตอนนี้ใกล้จะเสร็จแล้ว และเมื่อเสร็จ ก็จะเหมือนต่อจิ๊กซอว์ภาพใหญ่เสร็จ มันจะส่งพลัง สร้างการเติบโตทางเศรษฐกิจครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ เป็นยุคทองของความเจริญรุ่งเรืองของประเทศไทย เรื่องที่สอง ที่จะทำให้คนไทยมั่งคั่งมากขึ้น ยานยนต์ไฟฟ้า และอุตสาหกรรมต่างๆอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าจะเป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมที่ใหญ่ที่สุดของโลกอนาคต สร้างงานใหม่ๆมากมายโอกาสใหม่ๆมหาศาล และสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยให้คนนับล้านๆ ตอนนี้ประเทศไทย ต้องคว้าพื้นที่ของตัวเองในเทรนด์โลกอันนี้ให้ได้ เราจะต้องจับจองพื้นที่ของตัวเองก่อนประเทศอื่น เพราะนี่จะสร้างความมั่งคั่งได้มหาศาลที่สุดอย่างหนึ่งของโลกในช่วง 10 ปีข้างหน้า วันนี้ ผมเหยียบมิดคันเร่ง และเราต้องทำให้ได้ ผู้ผลิตยานยนต์ไฟฟ้าของโลกมาตั้งโรงงานในประเทศไทยให้ได้ถ้าได้ เรายังจะได้บริษัทอิเล็กทรอนิกส์ใหญ่ๆของโลกตามมาอีกด้วย บริษัทซอฟต์แวร์และบริษัทในอุตสาหกรรมที่เกี่ยวเนื่องอีกเป็น10 อุตสาหกรรมก็ตามมา กลายเป็นว่าประเทศไทย จะไม่ใช่มีความสำคัญแค่เป็นศูนย์กลาง ผลิตยานยนต์ไฟฟ้าแต่ไทย จะเป็นประเทศที่สำคัญในเชิงเทคโนโลยีอีกด้วย ตอนนี้พวกเราวิ่งมาได้ไกลมาก บริษัทผู้ผลิตเทคโนโลยีที่ใหญ่ที่สุดของโลกและหนึ่งในผู้ผลิต iPhone ที่ใหญ่ที่สุดของโลก เพิ่งจะยืนยันกับผมว่าจะตั้งศูนย์ผลิตยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทย ซึ่งเป็นศูนย์ผลิตยานยนต์ไฟฟ้าแห่งที่2ในโลกของเขา ไม่ใช่แค่นั้น บริษัทผู้ผลิตรถยนต์ที่ใหญ่ที่สุดของโลก ก็ยืนยันกับเราแล้วว่าเขาเอาด้วย นั่นคือโตโยต้า และยังมีบริษัทผู้ผลิตรถยนต์รถกระบะและรถ SUV ที่ใหญ่ที่สุดของจีน ก็ยืนยันกับเราแล้วเหมือนกัน และยังมีอีกหลายรายที่ปัจจุบัน เรากำลังพูดคุยอยู่ ผมตั้งเป้าที่จะล็อกให้ได้จบภายในไม่เกิน 12 เดือนข้างหน้า ถ้าเราทำได้ประเทศไทย ก็มีโอกาสที่จะเป็นหนึ่งในศูนย์กลางผลิตยานยนต์ไฟฟ้าที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของโลกได้เลย เรื่องที่ 3 ที่จะสร้างความมั่งคั่งที่มากขึ้นให้กับคนไทย การพลิกโฉมภาคการธนาคาร เงินกู้จากธนาคารเป็นเครื่องมือที่สำคัญที่สุด ที่จะช่วยทุกคนให้สร้างตัวเองได้สร้างธุรกิจสร้างรายได้และสำหรับคนทั่วไป เงินกู้จากธนาคาร ยังช่วยให้รอดพ้นจากอุปสรรคชั่วครั้งชั่วคราว ที่ต้องเจอเป็นปกติโดยไม่ล้ม ไม่ต้องหมดเนื้อหมดตัว เวลาเดียวกันเงินกู้จากธนาคาร ก็ยังช่วยเด็กรุ่นใหม่ๆที่ฉลาดให้เริ่มต้นธุรกิจของตัวเองได้แต่ตอนนี้คนไทยเกือบครึ่งหนึ่งกู้เงินจากธนาคารไม่ได้ ทั้งผู้ประกอบการเล็กๆเจ้าของร้านค้าขายหรือวัยรุ่นคนรุ่นใหม่ เขาติดเขายากมากที่เขาจะกู้ได้ หรือเขาอาจจะกู้ไม่ได้เลยเพราะเขาไม่มีเอกสารหรือเขาไม่ได้ร่ำรวยไม่มีหลักทรัพย์ไม่มีทรัพย์สินค้ำประกันสำหรับการประเมินเงินกู้ ตามวิธีการแบบเดิมๆของธนาคาร เราต้องแก้จุดนี้ให้ได้นะครับ ถ้าเราแก้ได้เราก็จะส่งพลังให้คนนับล้านล้านให้เขาสร้างความมั่งคั่งให้กับตัวเองและขับเคลื่อนประเทศได้ ด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆและ AI ที่กำลังเกิดขึ้นวันนี้ ช่วยทำให้ธนาคารประเมินความสามารถในการจ่ายคืนเงินกู้ และประเมินความตั้งใจในการคืนเงินกู้ได้โดยไม่ต้องใช้เอกสาร หรือทรัพย์สินค้ำประกันแบบเดิม เราเห็นแล้วเขาทำกันแล้วในยุโรปอเมริกา ธนาคารที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีที่นั่นวันนี้ปล่อยเงินกู้ช่วยคนเป็น10 ล้านคนเรียบร้อย คนที่ไม่เคยได้เงินกู้จากธนาคารแบบเดิมๆวันนี้ช่วยเขาสร้างชีวิตที่ดีขึ้นให้ตัวเองได้ ผมขอชวนทุกธนาคารให้รีบนำเทคโนโลยีเหล่านี้มาใช้ เพื่อให้ระบบธนาคารของเราเป็นสิ่งที่ทุกคนเข้าถึงได้รีบนะครับและทำตัวเองให้เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ส่งเสริมให้คนไทยสามารถที่จะยกระดับชีวิตตัวเองไปสู่อนาคตที่ดีกว่าที่เขาควรจะมีได้ เรามองการไกลไปข้างหน้าขับเคลื่อนอย่างมีกลยุทธ์ที่เท่าทันโครงสร้างพื้นฐานอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าและการธนาคาร ที่นำเทคโนโลยีล้ำสมัยมาใช้ เรากำลังเปิด3เส้นทางที่เชื่อมโยงถึงกันและวิ่งไปสู่โอกาส ความมั่งคั่ง สำหรับคนไทยทุกคนนี่แหละครับวิธีการที่ดีที่สุดที่จะชนะปัญหาปากท้องการทำมาหากินหารายได้ได้เสียทีและ อย่างยั่งยืน ผมขอให้ทั่วประเทศเร่งเครื่อง และวิ่งไปข้างหน้าด้วยกันแบบสุดแรง เราเคยทำมาแล้วครับตอนที่เราสู้กับโควิด เราได้โชว์ได้แสดงให้ทั้งโลกเห็นแล้วว่าเราเป็นหนึ่งในประเทศ ที่จัดการโควิดได้ดีที่สุดในโลกดีกว่าประเทศร่ำรวย แทบจะทุกประเทศ วันนี้เราต้องจับมือกันอีกครั้งเพื่อจะสู้และวิ่งต่อไปไปสู่ความมั่งคั่งของคนไทยทุกคน เราทำได้ครับ